เรงมาก ชาวเน็ตแซะ มิกค์-อาเล็ก ระดับการศึกษาโปรไฟล์ใครดีกว่ากัน เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนเชียร์ให้คบกันอย่างหนักมากสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มอาเล็ก ธีรเดชกับนางเอกสาวโบว์ เมลดา โดยก่อนหน้านี้อาเล็กได้ให้สัมภาษณ์ว่ากำลังตามจีบโบว์ เมลดา และกำลังเริ่มเรียนรู้ศึกษาดูใจกันมาได้ 2 เดือนแล้ว โดยในอินสตาแกรมของอดีตแฟนอย่างพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้า เจ้าตัวได้โพสต์ภาพตนเองในเสื้อยืดสีขาวพร้อมแคปชั่นว่าหล่อได้ครึ่งของพี่คงเก๊กตายหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าเอาตรงๆพี่มิกหล่อกว่าอเล็กซ์นะหลังจากนั้นชาวเน็ตอีกรายได้คอมเมนต์ว่าหล่อแต่ไม่ฉลาดก็ไม่ไหวโปรไฟล์ของพระเอกที่คุณกล่าวถึงเขาดีกว่าจบระดับปริญญาตรีจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยเกียรตินิยมอันดับ2แม้มันช่างแตกต่างกันจริงๆนั่นแหละเอาเป็นว่าอย่าเปรียบเทียบว่าใครดีกว่าหรือไม่ดีเลยนะคะระวังถ้าหนุ่มมิกซ์เขาฟ้องขึ้นมาอย่าลืมดูเงินในกระเป๋าด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ